ตอนนี้เราก็มาถึง ทางเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ คือขบวนยาวมาก รถประมาณ100กว่าคันค่ะ ดูฝั่งนี้แล้ววุ้นจะหมุนให้มาให้ดูฝั่งนี้นะคะ นู่นยาวเข้าไปในหมู่บ้าน ยาวมากค่ะขบวน เท่าที่วุ้นไปมานี่แหละ งานนี้แหละ อลังการมาก ตี ตีจับร่มให้หน่อยวุ้นจะปิดจมูก มอไซค์ก็มีรถหกล้อก็มีรถ มีทุกคันเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยทั้งมอไซค์หกล้อ รถดำรถพ่วง ร้อนมากพ่อเอ้ย ขาข่อย ติดค่ะขบวนติด สงสัยเต็มหมู่บ้านแล้วยังไม่ถึงไหนเลยอะ นู่น ขบวนยาวมาก สงสัยไม่มีที่จอด <laughs> บ่มีหม่องจอดดอกตีอ้อมบ้านเขาก็ว่ามีหม่องจอดเนาะ พูดแต่ว่าฮ้อนตอนนี้ โอ้ยาวมาก นู่นสุดบ้านแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ เขานั่งทายถูกบอกว่าหอน มันหอนแห้งสีเขานั่งทายเดี๋ยวว่า นั่งยองๆทายเลย